เรามาดูค่ะว่าผลแรกเริ่มตั้งแต่ในหนังสือปฐมกาลนะคะเรามาดู เรื่องของต้นไม้อุ้ย ไฟไม่มีแล้วนะคะเรื่องของต้นไม้รู้ดีรู้ชั่วนะคะพระเจ้าได้นำมนุษย์ที่พระองค์นั้นน่ะได้สร้างก็คืออาดัมเข้ามาอยู่ในสวนและพระองค์ก็บอกว่าในสวนนี้พระองค์ให้หมดเลย พระเจ้าให้เราหมดตัวนะให้เราหมดเลยทั้งสวนให้เราดูแลและรักษาสวนอาดัมดูแลและรักษาสวนและพระเจ้าบอกว่าอะไร บรรดาต้นไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้หมดเลย จะกินต้นไหนก็ได้ แต่ต้นไม้รู้ดีรู้ชั่วเจ้าอย่ากินผลของมันเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าเจ้ากินวันใดเจ้าตายแน่ เพราะว่าต้นไม้นี้ไม่ได้แปลว่าต้นไม้มาจากมารเพราะว่าพระองค์เป็นผู้สร้างแต่เป็นต้นไม้เหมือนกับเป็นผลแรกของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นให้เรายำเกรงพระเจ้าให้เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้ทั้งหมดให้กับเราและอันนี้เป็นสิ่งที่วางเอาไว้มันก็เหมือนผลแรกใช่ไหมคะและพระเจ้าบอกอย่าแตะ นะคะและเราก็จะเห็นในพระคัมภีร์เสมอว่าถ้าเราไปแตะผลแรกเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จเลยแม้แต่อิสราเอลซึ่งเป็นผลแรกเพราะในพระคัมภีร์นะคะในเยเรมีย์เดี๋ยวดิฉันขออ่านตรงนี้หน่อย ในเยเรมีย์บทที่สองข้อที่สาม บอกว่าอิสราเอลนั้นเป็นส่วนบริสุทธิ์ของพระยาเวห์คือผลิตผลรุ่นแรกของพระองค์คนทั้งปวงที่กินผลนั้นก็ผิดเหตุร้ายจึงมาถึงเขาพระยาเวห์ตรัสดังนี้เพราะงั้นใครที่ไปแตะอิสราเอลเป็นไงลำบากทุกคนเลยใช่ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าพระเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับผลแรกมากนะคะ แล้วมันคงต้องชี้ไปถึงพระเยซูนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูต่อ หลังจากนั้นเราก็รู้นะคะเมื่อพระเจ้าห้ามแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าสั่งไว้ก่อนที่จะมีภรรยานะหลังจากนั้นพระเจ้าก็ให้เอวาเกิดขึ้นมาแล้วก็อยู่ด้วยกันเรามาดูค่ะ พระเจ้าก็ได้สร้างคู่อุปถัมภ์ให้นะคะแล้วก็เราก็ได้รู้ว่าผู้หญิงก็ถูกมารซาตานมันล่อลวงนะคะแล้วก็อาดัมก็อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ได้ห้ามเลยนะคะเกิดมาไม่เคยมีเมียไงนะคะก็รู้สึกหลงไหลแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปทำอะไรให้ขัดใจนะคะผู้หญิงจึงเก็บผลไม้นั้นกินเข้าไปแล้วส่งให้สามีของนางด้วยและเขาก็ได้กิน สามีของนางในภาษาอังกฤษบอกว่าอยู่กับนาง เห็นไหมคะแต่พอเราอ่านภาษาไทยเราคิดว่าอาดัมอยู่ตั้งไกลเราก็เลยแสดงละครแบบอาดัมอาดัมแต่จริงๆอาดัมอยู่ตรงนี้แหละนะคะ เห็นไหมคะว่าบางทีเนี่ยหนังสือเนี่ยเราต้องอ่านหลายเวอร์ชันเลยนะคะอาต่อมาค่ะแล้วก็พระองค์บอกว่าเว้นต้นเดียวทุกอย่างเนี่ยให้หมดเลยแต่เว้นอยู่ต้นหนึ่งในทุกสิ่งของพระเจ้าที่พระองค์ให้เรามีผลแรกของพระองค์อยู่ในนั้น เสมอ นะคะแม้แต่คนเห็นไหมก็มีผลแรกของพระเจ้านะคะและเราก็ดูนะคะว่าในยอห์นบอกว่าอะไรพระเยซูบอกว่าถ้าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเรา ถ้าอาดัมรักพระเจ้าพระเจ้ารักอาดัมไหมพระองค์มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้พระองค์นั้นเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยเกิดมาสบายเหมือนเกิดมามีห้องแอร์เลย ใช่ไหมแต่ว่าอาดัม แค่ต้นเดียวผลแรกของพระเจ้าอย่าแตะแต่ว่า มารซาตานมันก็ล่อลวงและทำให้เขามีความคิดที่ไม่ถูกต้องแล้วก็กินผลนั้นไปและสิ่งที่เกิดขึ้นเราดูนะคะ นะคะหลังจากนั้นเราก็ได้ดูในพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะคะในสดุดีสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดบอกว่าพระองค์จะสำแดงความเมตตาแก่ผู้ที่มีความเมตตาพระองค์จะสำแดงพระองค์อย่างไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิพระองค์จะสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์พระองค์อ่านด้วยกันค่ะพระองค์จะสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ของผู้ที่คดโกง ของพระเจ้าเขากินคือเขาคดโกงใช่ไม่ใช่นะคะแล้วเพราะพระองค์จะช่วยประชาชนที่ยากแค้นให้พ้นแต่ตาที่เย่อหยิ่งยโสนั้นพระองค์จะกระทำให้ต่ำลง นั่นก็คือสิ่งที่พระองค์บอกว่า เราเป็นยังไงมันจะมีการผลตอบแทนมานะคะมันจะมีผลกระทบมาในชีวิตของเราต่อมาค่ะ ผลของการกินผลแรกของพระเจ้านะคะตั้งแต่ตอนในสวนเอเดนนั้นมีอะไรเกิดขึ้น เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกันทั้งเชื้อสายของเจ้ากับเชื้อสายของนางนี่พระเจ้าก็เตรียมเอาไว้นะคะเตรียมพระเยซูเชื้อสายของนางจะกระทำให้หัวเจ้าฟกช้ำและเจ้าจะกระทำให้ส้นเท้าของท่านฟกช้ำถ้ามันไม่ได้ทำผิดเลยมันต้องมาฟกช้ำไหม ไม่ต้องแต่มันต้องเกิดความลำบากขึ้นนะคะก็เป็นเพราะว่าเรากินผลไม้แล้วเรามาดูต่อค่ะ ในปฐมกาลนะคะพระเจ้าพูดกับหญิงนั้นว่าเราจะเพิ่มความทุกข์ยากให้มากขึ้นแก่เจ้าและการตั้งครรภ์ของเจ้าเจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวดเนี่ยเราต้องโทษนะ ไม่งั้นเราก็คลอดง่าย เลยใช่ไหม เนี่ยคลอดด้วยความเจ็บปวดและจะแต่เจ้าก็ยังต้องการสามี ลองดูสิบางคนนะโดนตบตีนะก็ยังรักสามีอยู่เลยนะ นะคะ ยังต้องการสามีและเขาจะปกครองเจ้าพระเจ้าสร้างผู้หญิงมาเป็นอะไรคะคู่อุปถัมภ์เท่ากันนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่ให้สามีมาปกครองแต่เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขากินผลไม้นี้เข้าไปทำให้สามีอยู่เหนือกว่าและพยายามที่จะปกครองนะคะเรามาดูคือประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเราไปดูพวกไนจีเรียหรืออะไรนะผู้หญิงน่าจะแบบ แบบโดนกดขี่มากเลยนะคะต่อมาค่ะ แผ่นดินจะต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้านี่พูดของ ใครคะอาดัมแผ่นดินถูกสาปเจ้าก็เลยทำมาหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ยากนะคะนี่ก็คือผลที่เกิดขึ้น มีทั้งสวนกินผลไม้ยังไม่ทันจะหมดลูกเลย คำสาปแช่งก็มาเรียบร้อยแล้ว ใช่ไม่ใช่และนั่นคือจริงๆแล้วคือผล